ซึ่งพระศาสดาพยากรณ์เลยบอกว่าพวกเราทุกคนเนี่ยเคยเกิดเป็นสัตว์นรกมาแล้ว ไม่รู้กี่แสนกี่ล้านรอบ นับไม่ถ้วน พวกเราทุกคนที่นั่งอยู่ในที่นี้ชี้ไปเนี่ยใครก็ได้เคยเกิดเป็นเดรัจฉานมาแล้วตลอดกาลยืดยาวนาน เคยเกิดเป็นแพะแกะไก่สุกรช้างโคม้าลาเป็นมาหมด นะ พวกเราทุกคนที่นั่งในที่นี้จิ้มไปเลยเคยเกิดเป็นเปรตวิสัยมาแล้วตลอดกาลยาวนาน พวกเราทุกคนที่นั่งในที่นี้เคยเกิดเป็นมนุษย์มาแล้วตลอดกาลยาวนาน เป็นมนุษย์ประเภทไหนบ้าง เป็นคนพิการเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่หญิงเป็นน้องหญิงเป็นพี่ชายน้องชาย เอาแสดงว่าผู้หญิงผู้ชายพวกเรากลับเพศมากันกี่แสนกี่ล้านรอบเราก็ไม่รู้ พวกเราเคยเป็นคนจนมาแล้วตลอดกาลยาวนานเคยเป็นคนพิการมาแล้วตลอดกาลยาวนาน เคยเป็นคนรวยมีบริวารข้าทาสบริวารรับใช้มาแล้วตลอดกาลยาวนานทุกคนเคยรวยมาแล้วนับภพนับชาติไม่ถ้วน ทุกคนเคยเกิดเป็นมนุษย์แล้วเสียใจร้องไห้เพราะมรณกรรมของมารดาบิดา นะพี่ชายน้องชายพี่สาวน้องสาวของบุตรของธิดา น้ำตาที่เธอเคยร้องไห้สมัยเป็นมนุษย์เนี่ยรวมกันแล้วเนี่ย น้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ไม่ได้มากกว่าเลย น้ำตามากกว่าน้ำในมหาสมุทรโยมคิดดูแล้วกัน ว่าแค่ภพมนุษย์อย่างเดียวที่รวมน้ำตาเนี่ยมันมากมายขนาดไหน ไม่ต้องนับภพชาติอื่นเลยมหาศาล นะสังสารวัฏเนี่ย ยาวไกลนับภพนับชาติไม่ไหวไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ นะ พวกเราทุกคนเคยเกิดเป็นเทวดามาแล้วตลอดกาลยาวนาน ไม่ต้องไปหวังไปเป็นเทวดาเพราะเราก็เป็นมาซ้ำแล้วซ้ำซากไม่รู้กี่แสนกี่ล้านรอบ นะอยากจะเป็นคนรวยโยมคอยไปนึกถึงอดีตเอาละกันว่าผู้เจ้าเคยตรัสว่าเราเคยรวยมาแล้วตลอดกาลยาวนาน นะ ไม่ต้องไปกังวลเลยว่าถ้าชาตินี้จนก็ไม่เป็นไรหรอกจนบ้างรวยมาแล้วรวยมามากแล้วนะ สิ่งเหล่านี้ทำให้เรารู้ว่าสังสารวัฏเนี่ย น่าเบื่อ น่าที่จะเบื่อหน่ายคลายกำหนัดที่จะปล่อยวาง พระองค์บอกเพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้วเพื่อ การที่จะเบื่อหน่ายเพียงพอแล้วเพื่อจะปล่อยวางเพียงพอแล้วเพื่อจะหลุดพ้น ตัวพระองค์เองก็ท่องเที่ยวมาแล้วตลอดกาลยืดยาวนาน พวกเราก็ท่องเที่ยวมาแล้วตลอดกาลยืดยาวนานเพราะอะไร เพราะความที่ไม่รู้ซึ่งอริยสัจทั้งสี่